สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้ นะฮะใครที่ติดตามอยู่ อันนี้เป็นรถ HRV นะฮะ Honda HRV ครับ HRV คันนี้ เป็น SUV ตัวเล็กนะครับ Honda HRV คันนี้มาที่คาร์ไบนี่นะฮะจะครบชุดนะครับทำหุ้มเบาะแล้วก็ปูพื้น แล้วก็ปูหน้ารถด้วยนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูหุ้มเบาะนะครับ ดำด้ายแดงลายผีเสื้อ อันนี้เขาเรียกว่าลายผีเสื้อนะครับ ทำเป็นตัวสวมทับของเดิม สวมทับทำไมนะครับหนึ่ง นะช่วยรักษาเบาะเดิมไว้สองนะฮะในกรณีที่เบาะเลอะอย่างเงี้ยเราก็สามารถสวมทับไปได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำนะฮะทำเพื่อรักษาเบาะเดิมคือสวมทับ จะไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้เราถอดตัวสวมเนี่ยออกนะครับเบาะเดิมก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม นี่งานของคาร์ไบรท์โปรดักส์นะครับ ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยซูมกันดูชัดๆนะครับนี่นะฮะหัวหมอนนี่นะฮะเราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีนะฮะสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับทำกระเป๋าสองข้าง หนังลามิเนตนะฮะประกบด้วยผ้าทีคอร์ดนะฮะแล้วก็อันนี้มีปูพื้นนะฮะสีดำ ด้ายน้ำเงินนะครับ เป็นปูพื้น 5D นะครับ ที่สำคัญคือนะฮะ หน้าปัดหน้านะครับนี่หน้าปัดหน้าสำหรับคนที่ ชอบต้องการที่จะรักษาคอนโซลไว้นะครับ เราก็ต้องหาหน้ามาตั้งนะอย่างนี้นะครับ ตั้งแล้วเราเย็บเป็นเข้ารูปนะครับนี่เข้ารูปเฉพาะรุ่น HRV เลยนะครับ ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่ด้านหน้ามาด้านหลัง นี่นะฮะ Honda HRV นะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะดูผลงานทางเรานะครับ เราพยายามทำงานให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะฮะว่า เขาได้เงินจากเราไปนะฮะหรือว่า เราจ่ายเงินให้กับทางร้านนี่จะต้องได้ของที่มีคุณภาพออกไป นะครับ แล้วก็คุ้มค่าเงินที่เสียนั่นคือการทำธุรกิจของคาร์ไบรท์โปรดักส์เรานะฮะซื่อตรงต่อลูกค้านะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้ที่ 0809950637 นะครับ 0809950637 เราเป็นโรงงานผลิตโดยตรงนะฮะเป็นโรงงานเย็บเบาะนะฮะโรงงานทำปูพื้น 5D นะฮะผมถ่ายให้ดูนี่พนักงานกำลังผลิตอยู่นะครับถ่ายให้ดูว่ารอบๆเลยนะฮะนี่ เราแยกเป็นแผนกแผนกนะฮะอันนี้เย็บปูพื้น 5D นะฮะแล้วก็ตัวอาคารของเรานี่บ้านหลังใหญ่ๆอันนี้นะครับเย็บปูพื้นนะฮะเห็นไฟอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านบนก็เย็บเบาะนะฮะหุ้มเบาะเบาะแคปอะไรเรามีหมดเลยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็ให้ผมถ่ายวิดีโอสำหรับรถสวยๆคันนี้ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ